เชลซีรอซัมเมอร์จัดโอซิมเฮน สื่อจวกพอใช้โควิลไม่ได้เรื่อง ลือสนคว้าหลังเบนฟิก้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังมากนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนมาให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะครับผมเลยดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับอ่ะมา ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการจะลงโฆษณากับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าก็ติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างได้เลยหรือว่าจะเป็นอีเมลนะครับผมหรือจะทักไปที่แฟนเพจ Bordinmee เรื่องเล่าก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมขอไปเริ่มกันที่ข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮนก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับผมโดยแซมมี่ม็อกเบลนะบอกว่าโบลี่แล้วก็เอ็ดไบลี่นะครับผมยินดีที่จะลงทุนในตลาดซื้อขายเดือนนี้นะครับผมเพื่อหวังที่จะช่วยให้ฤดูกาลเนี่ยที่ผิดหวังอย่างมากจนถึงตอนนี้เนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับผม เขาบอกถ้าเป็นไปได้เนี่ยเจ้าของเชลซีเนี่ยอยากจะรอให้จบฤดูกาลก่อนเพื่อประเมินผลงานทั้งฤดูกาลก่อนที่จะตัดสินใจอนาคตระยะยาวของโปเชตติโน่ต่อไปนะเขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยจะหากองหน้าคนใหม่นะแล้วก็แบ็กซ้ายคนใหม่แน่ๆเลยนะครับผมเชลซีเนี่ยให้ความสนใจคนในรูปนะนั่นก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมของนาโปลีเป็นอย่างมากซึ่งมีค่าฉีกสัญญานะครับผมอันเนี้ย ผมก็แปลกนิดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ103 ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับโอซิมเฮมเนี่ยระบุว่านักเตะเนี่ยเปิดทางย้ายมาที่เชลซีด้วยนะแต่ข้อตกลงเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องค่าตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ซะมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตอนนี้เนี่ยโอซิมเฮมเนี่ยไปรับใช้ทีมชาติที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นอยู่นะครับผมยังไงก็ตามเชลซีเนี่ยต้องการหากองหน้าใหม่ในทันทีนะแล้วก็มีความเชื่อที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมว่าเชลซีเนี่ยต้องการหานักเตะที่อัปเกรดมากกว่าแจ็คสันนะครับผมแล้วก็อาร์มันโดโบยาที่ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยในตอนนี้นะ พูดถึงวิกเตอร์โอซิมเฮมก่อนมันเป็นเป้าที่เราอยากได้อยู่แล้วแหละถูกป่ะแต่โอเคอย่าลืมนะอาจจะไปที่เขาบอกว่าอาจจะไปรอช่วงซัมเมอร์พิจารณาช่วงซัมเมอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย เราอย่าลืมว่ามันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเราอาจจะเซ็นล่วงหน้าก็ได้เหมือนกันถูกป่ะเซ็นแล้วปล่อยยืมให้กับนาโปลีใช้ไปก่อนแล้วก็คล้ายๆเคสของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแบบนั้นก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าเป็นรอจัดได้ช่วงซัมเมอร์เหมือนกันถูกป่ะรอใช้รอคว้าช่วงซัมเมอร์เหมือนกันนะแต่เราไม่รู้นะว่าระหว่างเนี้ยจริงๆเนี่ยที่บอกว่าแปลกเนี่ย103 ล้านปอนด์อะ ไม่น่าจะใช่ตัวเลขที่เราไม่สามารถคว้ามาได้แต่ถ้าไปถึง120 130ในซีซั่นอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะในตลาดนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ซึ่งอาจจะไปเป็นซัมเมอร์หรือเปล่าแต่ถ้ามุดเซ็นตอนนี้แล้ว103 ล้านปอนด์แล้วไปใช้อีกที6 เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอ่ะ รอติดตามมันต่อไปสำหรับอนาคตของปีเตอร์โอซิมเฮมนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปกองหน้าใช่ไหมแล้วก็ไปพูดถึงกองหลังกันหน่อยนะครับผมมาคนในรูปนะอันโตนิโอซิลบานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเฟลิกซ์จอห์นสันนะเป็น account ใน x.com นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการสอบถามเบนฟิก้าเกี่ยวกับอันโตนิโอซิลบาคนในรูปนะครับผมเชลซีเนี่ยได้มีการสอบถามเรื่องค่าตัวด้วยแล้วก็ได้รับแจ้งว่าจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาที่มัน100ล้านยูโรนะครับผมเพื่อให้ซิลบาย้ายมาในเดือนมกราคมนี้เลยเชลซีเนี่ยเชื่อว่ายินดีที่จะจ่ายอยู่ประมาณ 60-65 ล้านเท่านั้นซึ่งยังไม่ชัดเจนนะว่าข้อตกลงจะเป็นไปได้หรือเปล่าและก็ยังไม่ได้มีการเจรจาอะไรกันนะตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ย ได้ส่งแมวมองไปดูเซนเตอร์แบ็กนะครับผมหลายคนเลยทั้งคนนี้นะอันโตนิโอซิลบานะครับผมอุสมานโยมอนเดนะแล้วก็เลนนี่โยโรนะครับผมหรือว่าชองแคโตดิโบนะซึ่งเป้าหมายหลักเนี่ยจะเลือกอยู่ที่ขึ้นราคาเท่านั้นนะแบบอยู่ที่ราคาเป็นหลักนะแล้วก็เป็นการตัวเลือกในตลาดซื้อขายด้วยแต่เชื่อว่าซิลบาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่อยากได้มากที่สุดนะครับผม เอาจริงๆเลย ถ้าสมมุติว่าอยากได้มากที่สุดแล้วมึงไป100 ล้านอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วรู้ขึ้นชื่ออยู่แล้วแบรนด์เบนฟิก้ายังไงก็แพง <laughs> แพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย โตดิโบนะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดอะถ้าบอกว่าตัวเลือกเป็นเรื่องของแบบปัจจัยหนึ่งเป็นเรื่องของเงินด้วยโอ้โหจริงๆอันโตนิโอซิลบาก็ถ้าสมมติว่ามันเป็น เอาจริงๆนะถึงจะไม่ถึง100 ล้าน60-65 ล้านอย่างเงี้ย ช่องแคโตดิโบดูจะถูกกว่าด้วยซ้ำอยู่ประมาณ50ไปปลายอะไรประมาณอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่อาจจะดูเป็นไปได้มากกว่าถ้าเรื่องของราคานะเพราะฉะนั้นรอติดตามมันต่อไปตีเป็นลือไปก่อนเพราะว่าเป็น account ใน Twitter ใน X ด้วยเนาะก็ เดี๋ยวเรามีสื่อใหญ่ๆมาพูดถึง <laughs> อันโตนิโอซิลวาก่อนแล้วค่อยมาเล่าพูดถึงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกใช่ไหมกองหลังเนี่ยเราจะซื้อกองหลังไปทำไมในเมื่อเรามีคนในรูปนะครับผมอย่าง ดี วาย โควิลอยู่นะอันนี้เนี่ยเป็นบทความนะของ Athletic UK นะครับผมโดยไซมอนจอห์นสันนะก็มีการจวกนะอันนี้ก็ต้อง subscribe เข้าไปดูนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องเขาเรียกนะ เขาเรียกต้องจ่ายตังเข้าไป แล้วก็อันนี้มีการพูดถึงนะครับผมอนาคตของ รีวาย โคไม่ใช่อนาคตหรอกแต่หมายถึงว่าการใช้งานของ Porsche นะซึ่ง เนี่ยจวกมาอันนี้เลยก็คือบอกว่าโอ้โหมันยากที่จะเชื่อนะว่าแบบ Porsche เนี่ยเห็นจุดดีของรีวายโควิลแค่เป็นแบ็กซ้ายเท่านั้นเองในเนื้อหาเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับแต่บอกว่า ภายใต้การคุมทีมของ Porsche นะครับผมมีเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นจาก 25 นัดในฤดูกาลนี้ที่โควิลเนี่ยได้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นเองซึ่งเทียบกับฤดูกาลที่แล้วที่ไบรตันเนี่ย โควิลเนี่ยได้เล่นถึงประมาณ 21 นัดจาก 24 นัดเลยนะคือได้เล่นเป็นเซนเตอร์ตลอดเลยนะครับผมจะเล่นเป็นหลัง 3 หรืออะไรก็ตามนะซึ่งในอันนี้เนี่ย พูดถึงหลายอย่างบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอชเนี่ยเหมือนจะเลือก เตียโกซิลบายืนคู่กับอาร์เซลดิซาซีมากกว่าด้วยซ้ำนะคือไม่เขาบอกว่าไม่ใช่ว่ารีวายโควิลไม่เร็วแต่แค่มันไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้นเท่านั้นเองนะครับผมซึ่ง จุดที่ดีที่สุดอ่ะมันก็คือเซนเตอร์อยู่แล้วนะแล้วก็ในบทความก็มีการพูดว่าแบบ อาจจะมีการซื้อใจบางอย่างนะด้วยการนี้ให้เป็นกัปตันทีม2นัดมี2นัดในฤดูกาลนี้ที่ให้เป็นกัปตันทีมด้วยก็ ถ้าให้เดาตอนนี้ทิศทางนะอาจจะเหมือนแบบเอ้ยให้ซิลบาย้ายออกไปก่อนหรือว่าแบบว่าหมดสัญญาแล้วก็ย้ายออกไปแล้วก็ให้โอกาสโควิลมากขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วอะว่าแบบ เฮ้ยว่าเตียโกซิลบามันจะมีความแนวโน้มที่จะไปอยู่แล้วแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ารีไวโควิลมันเป็นเซนเตอร์มากกว่าแบ็กอะแล้วยังจะใช้แบบนี้อีกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะก็หวังว่าจะกลับมาได้ทันแล้วกันจะไม่เสียความมั่นใจไปมากกว่านี้นะสำหรับรีไวโควิลนะครับผมทุกคนที่ไหนก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะ โอเคเอาก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมสั้นๆจากมิเกลเดลานี่ของ Independent นะบอกว่าสเปอร์เนี่ยยังมีกาลาเกอร์เป็นเป้าหมายหลักนะครับผมและกาลาเกอร์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่เหมาะกับสไตล์ของอังเก้นะครับผมอังเก้พอสเตโกคูนะโค้ชของสเปอร์ตอนนี้นะและเชลซีเนี่ยยินดีที่จะจ่ายในราคาที่เหมาะสมยินดีที่จะขายในราคาที่เหมาะสมนะครับผมซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์นะกาลาเกอร์เนี่ยถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่โพเชติโน่เนี่ยเชื่อใจมากที่สุดสำหรับแท็กติกของเขาแล้วก็มองว่านักเตะเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เหมาะกับระบบ 4-3-3 ของโพเชติโน่ด้วยเหมือนกันนะก็ พูดอยู่แล้วอ่ะ 2-3 ข่าวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องกับพอสมีความเกี่ยวกับพอสเยอะนะอันเมื่อกี้ก็พอสเหมือนใช้โควิลไม่เป็นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนพอสอยากจะเก็บไว้อยากจะเก็บกาลาเกอร์ไว้ก็อย่างที่บอกก็ต้องรอดูว่าจะเป็น50หรือ60ล้านนะแต่ไม่น่าจะต่ำกว่า50ล้านแน่ๆนะในการจะขายคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกไปนะครับผมก็รอดูแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าอยาก จะช่วยเชลซีต่อไปเนาะก็ ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบตามนั้นหรือเปล่าหรือว่าในตลาดนี้จะถูกปล่อยออกไปเลยนะแต่ ผมว่ายากเพราะว่าโพเชติโน่ก็อยากจะเก็บน้องไว้นะก็แล้วอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยอ่ะพูดมาตลอดเลยอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยแล้วก็ข้อผิดพลาดก็น้อยนะถ้าเทียบกับคนอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเก็บไว้ดีกว่านะแล้วก็ เดี๋ยวอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะทิ้งท้ายกันที่อนาคตของพอชแบบเต็มๆหน่อยละกันนะเมื่อกี้รายงานจาก Athletic UK ใช่ไหมอันนี้รายงานจากเทเลกราฟนะครับผมโดยลุคเอ็ดเวิร์ดนะมีการพูดถึงนะครับผมอนาคตนะของโพเชติโน่นะครับผมก็บอกว่า ลุคเอ็ดเวิร์ดของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นนะแล้วก็ยังไม่สามารถเอาชนะมิดเดิลสเบอร์ได้ในเลก2นะครับผมสิ่งที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้นที่เชลซีนะโดยจะมีการหาคนมาแทนที่โพเชติโน่ในไม่ช้าด้วยก็ได้นะ อ่ะอันนี้คนหนึ่งใช่ป่ะเทเลกราฟอีกคนหนึ่งนะครับผมโดยแมตต์ลอนะบอกว่า ตำแหน่งของโปเชติโน่เนี่ยในฐานะผู้จัดการทีมของเชลซีเนี่ยคาดว่ายังไม่ตกอยู่ในสถานะที่อันตรายนะครับผมในขณะเดียวกันสโมสรเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีได้ปลดทูเคิลแล้วก็พอตเตอร์ไปนะครับผมเนื่องจากสโมสรเนี่ยไม่สามารถไปอยู่ในจุดที่ตั้งเป้าไว้ได้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับผมแล้วก็ยอมรับว่ามีการตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยเจ้าของร่วมอย่างโบลี่และก็เอ็ดไบลี่เนี่ยใช้เงินจำนวนมากเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะเนื่องจากเชื่อว่าเชลซีเนี่ยอาจจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันห่างไกลจากความคาดหมายนั้นมากๆเลยนะ ทิ้งท้ายกับบ๊อบบี้วินเซนต์ของฟุตบอลลอนดอนนะครับผมพูดถึงเรื่องนี้ว่าเชลซีเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะปลดโปเชตติโน่ในเวลานี้เลยนะเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยยังสนับสนุนโปเชตติโน่และจุดยืนของเขานะซึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยยอมรับว่าทำความผิดพลาดบางอย่างในช่วงที่ปลดพอตเตอร์นะครับผมแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยถูกต้องในครั้งนี้นะยังมีความเชื่อนะว่าโปเชตติโน่เนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับที่เชลซีจะพาเชลซีไปข้างหน้านะครับผมก็เหมือนกับสโมสรอื่นนั่นแหละสถานการณ์ถูกประเมินเมื่อจบฤดูกาลแล้วและแน่นอนเนี่ยเป็นกรณีเดียวกันกับที่เชลซีด้วยเหมือนกันนะก็ ลูกเอ็ดเวิร์ดยังเฉยๆแต่พอแมตต์ลอนะมาบอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่น่าอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายนะแล้วก็ต้องรอประเมินต่อไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าอนาคตของโปเชติโน่ก็น่าจะอยู่กับเชลซีอีกสักพักนึงเลยแหละอีกสักพักนึงเลยอย่างน้อยก็ให้ตัวเจ็บกลับมาได้มีตัวเสริมมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ลองผมว่า อีกสักซีซั่นหน้าอีกสักซีซั่นหนึ่งอ่ะแล้วก็รอดูว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับอนาคตของโปเชติโน่นะครับ โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะครับผมรอซัมเมอร์ไหมจัดโอซิมเฮมหรือว่าจะซื้อมาก่อนแล้วก็มาใช้ทีหลังอันนี้ก็ว่ากันนะครับผมแล้วก็จวกไหมจวกมันกันทุกคนแม่งทั้งโลกอะบอกว่าพอร์ตแม่งใช้โควิลยังไงว่าทำไมไม่ใช้เซนเตอร์ไปเลยนะก็เดี๋ยวรอดูว่าทิศทางจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เนี่ย จะถ้าหมดโควิลมันโอเคจะไปซื้อหลังเบนฟิก้าเพิ่มทำไมถูกป่ะซึ่งถ้าหมดเป็นข่าวนี้จริงๆเนี่ยผมก็ตีเป็นลือไปก่อนนะไม่น่าจะเป็นอันโตนิโอซิลบาหรอกน่าจะเนี่ยชองแคโตดิโบหรือไม่เยนนี่โยโลหรืออะไรอย่างเงี้ยอุสมานดิโอมอนเดยังจะถูกกว่าไอตัวอันโตนิโอซิลบานี้อีกนะทุกคนคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย